มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สสเต้เผชิญหน้าคนหาปลา พูดประโยคเดียว ลุงรีบเดินหนีทันทีค่ะ ยี่สิบสาม มีนาคม หกห้า ทาง นายวินิตตรีปัญญาหรือว่าลุงนิด คนพายเรือหาปลา ได้เผชิญหน้ากับนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือว่าสสเต้ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ หลังทั้งสองเดินทางไปให้ข้อมูลกับตำรวจที่สภ.เมืองนนทบุรี ในเรื่องของแตงโมนิดานะคะ โดยลุงนิดเผยว่าตนเองแจ้งความสสเต้ ในข้อหาหมิ่นประมาททำให้เสียชื่อเสียง เพื่อที่จะได้หยุดพฤติกรรมแบบนี้ โดยลุงนิดนะคะได้เจอกับนายมงคลกิจขณะเดินออกมาจากห้องสืบสวนพอดี ทั้งสองจึงได้สบตากัน นักข่าวได้ถามสสเต้ว่ามีอะไรจะพูดกับลุงนิดหรือไม่ ก่อนที่หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์จะตอบกลับว่า ชายคนนี้ไม่ใช่คนหาปลาในคลิปที่ตนเองเผยแพร่ เป็นคนตกปลาริมฝั่งคนละคนกัน ทรงผมก็ไม่ใช่แล้ว ทำให้ลุงนิดถึงกับเดินหนีออกจากวงสัมภาษณ์ทันทีค่ะ ทั้งนี้นะคะ นายมงคลกิจยืนยันว่าลุงนิดไม่ใช่บุคคลในคลิป ทั้งนี้ตนเพิ่งทราบว่าทางปอหรือว่านายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์และก็โรเบิร์ตหรือนายไพบูลย์ ลีกาญจนานันท์ผู้ต้องหาในคดีนี้ได้เดินทางมาพบตำรวจนะคะ ซึ่งนายมงคลกิจบอกว่าตนไม่มีความจำเป็นต้องพบทั้งสองคน ตอนนี้มีภารกิจที่รีบเดินทางไปพบทีมดำน้ำเพื่อค้นหาผ้ากระโปรงลายลูกไม้สีขาวของแตงโมที่หายไป บริเวณท่าน้ำพิบูลสงคราม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ